เถิด โมปานาน้ำตาย้อยดอกน้ำนาทางคนละบ่เคย สมมาสู่สงสารจักเทื่อ ปารามาพอหัวสาวน้อยเดียวนั้นแล้ว
แม่ครู
ข้าวก่อนเดียวก่อนนอน
ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สาธุ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต
เตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ นาลาคิริง คะระวะนัง อะติมันตะภูตัง ทาวัคคิจักขะวัตเมรุสุขารุณันตัง เมตตัมพุทเท สัตตมะโต จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ กัตตวานะ คัฏฐะมุทะลัง อิวะ กัปปินิยาจินายะ
แต่หลังคุณย่า
ทุฏฐะวะจะนัง ชะยะกายะมัชเฌ สันเตนะ โสกะวิธินา
ผลบุญนะครับ เป็นบุญรายวัน เหมือนท่านพระอาจารย์เทศน์ให้พี่น้องฟัง
ใส่บาตรกับพี่น้อง
บุญ
แม่จัน
รายวัน บุญรายอาทิตย์ บุญรายเดือน บุญรายปีนะครับ มีแบบไหนเนี่ย พี่น้องมาเฮ็ดซุมื้อนี่นะ บุญรายวันก็เฮ็ดใส่บาตรใส่หยังในมื้อเช้านะครับ ที่พระคุณเจ้าไปบิณฑบาต สวัสดีครับ ทักทายกันนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสก็เป็นสิ่งที่ดีงามครับ บุญ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
แม่แก้ว บ้านโนนสวน ลูกสาวสบายดีบ่
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อยู่กับบ้านบ่
นั่นนี่
เป็นสุภลักษณ์เพิ่นถามข่าว โอ้ เพิ่นถามข่าวกับเพิ่นฮู้จักเรื่องราวเขาเบิดเด้
คุณพระรัตนตรัย
ก็เลยว่าสุภลักษณ์ งัวผู้ใดออกลูกแน่ละมื้อนี้ ก็เลยว่า โอ้ ฮู้จักเรื่องเขาไปเบิดเนาะ
พระพุทโธ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาเอาบุญวัดบ้านโนนสวน บ้านเกิดของก้อย เรืองแสนเด้อพี่น้องเด้อ
ของเรา
ถ่ายเบิ่งส่วนหนึ่งนะคะ
คุณพระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งของ
เรือใหญ่เด้อนี่ เด้อนี่
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ยินดีใน
พอหอมปากหอมคอค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
ขอจงสำเร็จ